สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับทีมงาน Intrend Design วันนี้ก็วันที่ สอง ในการเข้าทำงานเอ่อเปลี่ยนแผง facade แล้วก็เปลี่ยนแผงป้ายใหม่นะครับของงาน Panasonic ที่ สมุทรปราการนะครับ ก็ ตัวงานนะครับตัวแผ่น composite เนี่ยก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรทีนี้ก็เนื่องจากพื้นที่เนี่ยมีระบบ safety ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำให้ ทีมงานเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมากขึ้นไปกว่าเดิมนะครับแล้วก็เวลางานเราก็ต้องทำให้มันรวดเร็วขึ้นนะครับทีนี้ การวางแผนงานของเราเป็นไงวันนี้นะครับมาดูกันเลยอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนกล้องนะครับ ก็นะครับอันนี้หลังจากเมื่อวานนี้ที่ทำไปนะครับก็คือเกิดปัญหา ด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยรถเข้าไม่ถึงนะครับรถจอดหาจุดจอดจุดจอดไม่ได้นะครับแผ่นด้านข้างเนี่ยไล่ตั้งแต่แผ่นด้านข้างแผ่นนี้เลยนะครับ ก็ใช้เวลาในการตั้งโฟกัส รถเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่านะครับ แล้วก็ด้วยตัวแผ่นด้านหลังเนี่ยเขามีการเสริมแป้นรับแผ่น composite เป็นแป้นเล็กๆอยู่ข้างหลังนะครับ ก็คัตเตอร์ก็เฉือนไม่ขาด ใช้อุปกรณ์ใช้สิ่วใช้อะไรก็ไม่ขาดนะครับก็ผล สุดท้ายเราก็ใช้เป็นลูกหมูตัดเอาเลยนะครับก็คือจะเป็นแผ่นเล็กๆนะครับ อ่าเดี๋ยวให้กล้องดูเป็นเป็นเพจรับด้านหลังแผ่น อ่า อ่าเห็นไหมฮะเนี่ยเป็นเพจเป็นแป้นนะครับ รับด้านหลังแผ่น อ่าโอเค ก็วันนี้นะครับก็ ดำเนินการต่อก็คือเริ่มรื้อทีละคู่ทีละคู่นะครับทีละแถว แล้วก็ตัวอักษรเนี่ยนะครับก็เป็นตัวอักษรชนิดที่ยิงจากด้านหลัง เท่ากับว่าเดี๋ยวเวลาเรารื้อแผ่นที่สองแผ่นนี้เนี่ยเราก็ต้องเฉือนน็อตด้านหลังออกนะครับแล้วก็เลาะตัว C ตัวหนังสือเลาะออกก่อน นะครับแล้วเราถึงจะ รื้อแผ่นคอมโพสิตด้านหน้าได้นะครับ งานนี้เรามองเอาไว้ทั้งหมดก็ประมาณยี่สิบวันเออประมาณสามสิบวันนะครับไม่น่าจะเกินนี้นะครับ ก็สี่วันในการรื้อแผ่นรื้อแผงนะครับแล้วก็สิบ สิบวันในการติดตั้งแผ่นนะครับแล้วก็อีกห้าวันในการติดตัวหนังสือ นะครับวางแผนไว้ไม่เกินนี้นะครับก็งานนี้ระบบ safety หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทีมงานก็เตรียมหมวก safety นะครับมีการอบรมนะครับ อบรมขึ้นที่สูงนะครับแล้วก็เรื่องระบบ safety ใส่ชุด safety ใส่ belt อุปกรณ์กันตกทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสว่านแบตแล้วก็อุปกรณ์แบตเตอรี่อะไรพวกนี้ที่เป็นระบบไร้สาย นะครับก็มีการพ่วงเข้ากับตัวชุด safety มีการล็อกเข้ากับตัวอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ วัสดุอะไรเลยตกลงมาด้านล่างนะครับแล้วก็มีการกั้นพื้นที่ปิดพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับโอเคก็คลิปนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆหรือคุณลูกค้า กำลังทำงานลักษณะที่มีความ safety ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ของเรา ก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับเผื่อเพื่อนๆต้องการสอบถามข้อมูลด้านนี้ว่าทำยังไงแบบไหนอบรมยังไงที่ไหน safety ซื้อที่ไหนชุดยังไงรถแบบไหนอะไรยังไงก็ ยินดีให้คำปรึกษาคอมเมนต์มาได้เราก็ จะบอกให้ว่าเราทำขั้นตอนเป็นยังไงนะครับโอเคก็สลับกล้องนิดนึง นะครับคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นว่าแต่ละงานแต่ละช็อตที่ปล่อยออกไปเป็นยังไงบ้างคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วครับ